สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแจ้งข่าวสาร RoV ใหม่ๆกันนะคะ จะเป็นการอัปเดตเป็น valor pass สามสิบ กับหน้าตาของ RoV ที่เปลี่ยนไปนะคะ คือเราเพิ่งเข้า RoV เวียดนาม แล้วก็เห็นหน้าตาของ RoV เปลี่ยนไปก็คิดว่าน่าจะมาอัปเดตในแพทหน้าหรือยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะคะสำหรับวอ valor pass นี่นะคะ คือเราเห็นคนเอาไปลงใน TikTok นะคะว่าเหมือนจะเป็น valor pass สามสิบ เดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นของเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ก็ไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็น valor pass กันจริงๆไหมนะคะ ก็ถือว่าดูกันเพื่อเป็นวิจารณญาณแล้วก็ข่าวสารอะไรด้วยนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคนโอเคนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่ทุกคนได้ทำการดูคลิปข้างต้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันทีละตัวนะคะว่า skin ที่เปิดมาเนี่ยในคลิปนะคะ คิดว่าจะเป็น skin ของใครนะคะ ก็เริ่มด้วยกันที่ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นเราเป็นตัวโอเมนแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช่ไหมทุกเป็นแบบเป็นธีมฮาโลวีนแล้วก็ดีดกีตาร์ประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นเพนนะคะ จะเป็นการ skin แบบสวยสวยมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวอิชานะคะ นี่สังเกตนะคะก็จะมีแบบอ่าตัวการ์ตูนตามหลังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายกันไปด้วยการภาพจบแบบเท่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู RoV Serve เวียดนามกันดีกว่านะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ RoV Serve เวียดนามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นหน้าตาใหม่เลยนะคะ โดยสังเกตนะคะพื้นหลังจะเป็นตัวละครอาญานะคะ เป็นตัวละครใหม่ที่เราเคยรีวิวไปแล้วในช่องคือเป็น support ที่โกงโกงโกงมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอะไรที่เปลี่ยนไปนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโหลดคือเราเคยลองเข้ามาเมื่อเช้าละนี่นะ คือมันงงมาก อันนี้น่าจะเป็นแบบเว็บให้อ่านข่าวสารอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรง shop นี่ คือหน้าตาเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเยอะมากทุกอย่างที่มันขึ้นเป็นสีเทาๆนี้นะคะ น่าจะเซิร์ฟกำลังจะเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็อันนี้ก็หน้าตาหน้าต่างของการซื้อฮีโร่ก็ราคา ห้าร้อย บาท ห้าร้อย เพชรแดงเหมือนเดิมนะคะ แล้วอันนี้ก็นี่นะก็จะเป็น skin ก็จะ เก้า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  อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออะไรมันไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนเหมือนมันเป็นสีเทาๆนะคะ เซิร์ฟน่าจะกำลังอัปเดตมาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะคะก็คืออัปเดตอะทุกคนมีให้ซื้ออันนี้ด้วย ให้ซื้ออะไรนะคะ เหรียญเอ้ยให้ซื้ออ่าที่มันเป็นแบบเอาไปแลกเป็น skin หรือว่าฮีโร่เป็นการซื้อ skin ด้วยเพชรแดงนะคะ คือแบบโอ้โห oh my god นะคะ เป็นอัปเดตใหม่ที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้ไปเร็วนะคะทุกคน มาไวไปไวนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นลอตเตอรี่นะคะ ดูจากที่หมุนนี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้คือเนี่ย เป็นภาษาเวียดนามก็แปลไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่นะคะ นี่ หน้าต่างอะไรคือเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่ นี่นะคะ คือเนี่ยมีตัวใหม่ อันนี้เป็น mage นะนี่ อ่าเดี๋ยวดู support อ่านี่นะคะ ตัว อ่า ตัวอาญาอยู่ไหนเนี่ยทุกคน นี่นะนี่ นี่นะทุกคนคือหน้าตาอะไรเปลี่ยนเป็นหมด อันนี้คือเป็น skin ก็คือต้องมาดูอะไรตรงนี้นะ อ่ะโอเคค่ะแล้วก็มาดูตรงนี้ก็จะเป็น item อะไรอย่างงี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนแบบเซิร์ฟใหม่เหมือนมันจะแบบเร็วขึ้นนะทุกคนเราคิดไปเองไหมทุกคนหรือว่าแบบหรือว่าเราคอมเราคอมเราไม่ lag นะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้า rune นะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นอันนี้คืออันนี้เป็นก็อะไรอย่างงี้นะนี่ สายกายภาพ อันนี้ก็จะเป็นอีโมจิอะไรต่างๆนะคะ นี่แวนอะไรอย่างงี้นะนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะคะ หน้าต่างของการเล่นเกมคือจะเปลี่ยนไปเลยอย่างนี้นะทุกคนเป็น ห้าวี ห้าก็จะเป็น พี พี อี มีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเพิ่มโหมดใหม่อะไรอย่างงี้เข้ามานะอ๋อก็ไม่ใช่เพิ่มโหมดใหม่ดิเป็นแบบสร้างห้องอะไรเงี้ยคือแบบหน้าตามันทำให้งงนะคะ ต้องนี่นะคือเขามีรูปก็ต้องรอภาษาไทยนะคะ เหมือนแบบเหมือนแบบหนึ่งหนึ่งจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ทุกคนคืออัปอัปเดตเยอะเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยทุกคน อ่ะยังไม่ยังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็อันนี้ถ้าเป็นสตาร์ทนี่ก็คือน่าจะลง rank หรือเปล่าทุกคน ปกติหรือว่าเล่นนี่ เป็นลง rank นะคะ อ่า ไอ ดี นี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย แล้วก็จะเป็นนี่ คือ bug อะมันมันมันเป็นเซิร์ฟทดลองนะคะทุกคน แล้วก็กล่องของขวัญก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูแถบบนกันนะคะ คือทองกับเพชรคือตัวเกมเขาให้มาตั้งแต่เริ่มเกมคือเยอะมากนะคะ อันนี้ก็เป็นกริลนะอ้าวมีคนเล่นเซิร์ฟเวียดนามอยู่ด้วยนะเนี่ยทุกคน เป็นกิลด์นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเพื่อนนี่ก็คือคลังนะคะ หน้าตาของคลังก็คือเปลี่ยนไปนี่นะ มันแบบขึ้นมาอย่างนี้นะ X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  ก็คือมันแบบมันมันบั๊กนะคะทุกคน มันเป็นเซิร์ฟทดลอง อ่ะ แล้วก็กล่องข้อความก็มีประมาณนี้หน้าตาเหมือนเดิม สีสันอะไรก็เหมือนสีเหมือนสีน้ำเงินอะไร การตั้งค่า ทุกคนดูการตั้งค่าคือมีแบบนี้นะคะ คือเขาอะ เขาจะมีรูปให้เห็นเลย แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ มีตี ตี creep แล้วก็อันนี้คือตีตี ตี creep กับตีตีคนหรือตีอะไรเนี่ยทุกคน เหมือนตี creep ยักษ์อะไรนะคะ แล้วก็จะเป็นลาก skill มาแล้วก็ลากปล่อยเลยอะไรอย่างนี้ เหมือนมีคือแบบ การตั้งค่าใหม่คือเหมือนมีรูปเข้ามาเลยนะคะ คือแบบ สุดสุดยอดจริงๆนะคะทุกคนนี่ อ่ะ แล้วก็จะมีกล่องช่องแชทแล้วก็นี่มีประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบอก เอ พี เอส อะไรเน็ตนะคะ ก็รอ อาร์ วี มาอัปเดต โอ้ทุกคนมีคนเล่นถึงคอนด้วย เราคิดว่า ไอ ดี นี้จะไม่ค่อยมีคนเล่นเนี่ย ส่วนมากก็ คนเวียดนามเล่นนะคะ นี่ นี่ สุด อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงโปรไฟล์กันดีกว่านะคะ ว่า อ่ะ บั๊กนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราก็จะพูดเร็วๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า อ่ะ <laughs> นั่นแหละนะคะ ฝากกดแชร์กันเลยแล้วก็กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ อาร์ วี กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ลากันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ